เมื่อดวงชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์ก้าวเข้าสู่เดือนสิงหาคมปี 2567 ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นกำลังได้เข้าสู่ช่วงพลิกชะตาฟ้าเปิดแล้วนะคะ คุณจะได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาดวงชะตาของคุณไปสู่ความรุ่งเรืองอย่างชัดเจน เนื่องจากก่อนหน้านี้ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์ได้สถิตอยู่ที่เรือนวินาศของดวงชะตา แต่เมื่อก้าวเข้าสู่เดือนสิงหาคม ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะ และดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ก็ได้ทำการโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณค่ะ ทิศทางและแนวโน้มในการดำเนินชีวิตจะดีขึ้น ตัวคุณจะมีเสน่ห์และได้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง แม้ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวพระอาทิตย์จะยังโคจรสถิตอยู่ในเรือนวินาศก็ตาม แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ก็จะโคจรมาเป็นเกษตราธิบดี ทีนี้ค่ะ แสงสว่างและพลังงานในตัวของคุณจะหนุนนำให้เจ้าชะตาประสบกับความมั่งคั่งมั่งมี สมบูรณ์พูนผลสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็มองว่าเป็นจังหวะที่โดดเด่นที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้ และในด้านอื่นๆของชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Payakorn ซึ่งเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์และจะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม ปี 2567 ท่านใดที่ทราบลัคนาราศีเกิด ว่าเป็นลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถรับชมได้เลยนะคะหากท่านใดไม่ทราบไม่รู้ลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ หากชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้เลยนะคะ ก่อนอื่นสมัยจะขอพูดถึงดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรผิดปกติ โคจรพักองศาอยู่ที่ราศีกุม อยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตา ก็จะส่งผลทำให้ปัญหาเก่าๆอาจจะถูกขุดขึ้นมาเป็นปัญหาต่อตัวคุณอีกครั้งความผิดพลาดหรือคดีความอะไรในอดีตที่เหมือนว่าได้จบลงไปแล้ว มันอาจจะย้อนกลับมาสร้างปัญหาสร้างความปวดหัวให้คุณอีกครั้ง ซึ่งอิทธิพลจากดาวพระเสาร์นี้ก็จะส่งผลต่อตัวคุณตั้งแต่ปี 2566 แล้วนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์บางคนบางท่านก็อาจจะมีความชินชาหรือได้เตรียมตั้งรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วบรรยากาศของความอึดอัดใจตรงนี้จะถึงช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2567 ค่ะหลังจากนั้นปัญหาทุกอย่างก็จะค่อยๆปรับขยับดีขึ้นส่วนท่านใดที่ไม่ได้มีปัญหาเก่าก็อย่าพยายามสร้างปัญหาใหม่นะคะเพราะถ้ามีปัญหาใหม่ๆเกิดขึ้นในระยะนี้มันค่อนข้างที่จะแก้ยากและจบได้ช้าลงค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าดาวได้เริ่มโคจรขยับย้ายออกจากเรือนวินาศของดวงชะตาแล้วดังนั้นทิศทางชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีโอกาสได้รับกับแสงสว่างและจะมีทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในจังหวะที่ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนสหัชชะได้ทำการโคจรโยกย้ายออกจากเรือนวินาศในวันที่2ถึงวันที่27สิงหาคมและก้าวเข้าสู่ลัคนาราศีเกิดของชาวลัคนาราศีสิงห์จะส่งผลทำให้การงานของคุณนะคะจากที่เคยติดขัดจากที่เคยเสื่อมถอยก็จะมีความคืบหน้ามากยิ่งขึ้นจะมีสัญญาณดีๆเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างจะเป็นไปอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้จากเดิมที่มันอาจจะมีความขรุขระไม่เป็นไปอย่างใจคิดมันก็เริ่มเข้าที่เข้าทางค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในระยะนี้จะมีเสน่ห์เป็นอย่างมากคำพูดคำจาการวางเนื้อวางตัวท่าทางและบุคลิกของคุณหากคุณรู้จักปฏิบัติดีนะคะก็จะมีโอกาสเกื้อกูลดวงชะตาได้ดีเลยทีเดียวเพราะจะทำให้ผู้ที่พบเห็นผู้ที่ต้องประสานงานกับตัวคุณหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้านายเป็นผู้บังคับบัญชามีความเอ็นดูมีความเมตตาและ support คุณมากยิ่งขึ้นอีกทั้งเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีกัลยาณมิตรที่ดีค่ะมีบุคคลที่มียศมีตำแหน่งเข้ามาเกื้อกูลมาสนับสนุน ในวันที่ 13 สิงหาคม ปี 2567 ดาวพระเกตได้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีธนูมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีโชคลาภจากสิ่งใหม่ๆค่ะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะได้โชคจากบุตรหลานบริวารหรือคนท้องและไม่พอเท่านั้นบุญกุศลที่คุณเคยสร้างมาเคยก่อร่างเคยทำมาจะเป็นจังหวะที่บุญกุศลเหล่านั้นจะมาเกื้อกูลดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างดี ในวันที่ 17 สิงหาคม ปี 2567 ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ทำการโคจรโยกย้ายออกจากเรือนวินาศของดวงชะตาเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีค่ะส่งผลทำให้เจ้าชะตามีความมั่นคงในชีวิตคุณจะมีพลังกายพลังใจในการกระทำสิ่งต่างๆคนที่มีขั้นมีตำแหน่งในช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่คุณจะมีชื่อเสียงค่ะมีความโดดเด่นบริวารเกื้อกูลส่วนใครที่ต้องการหาหลักทรัพย์ต้องการซื้อหลักทรัพย์มาครอบครองอย่างเช่นมองหาบ้านรถที่ดินหรือคอนโด ก็มีโอกาสที่จะได้มาครอบครองสมดังใจปรารถนาชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีจะสมบูรณ์พูนผลค่ะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเดือนที่ดีที่สุดในรอบปีของคุณเลยก็ว่าได้ ในวันที่ 26 สิงหาคม ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนพันธุได้โคจรมุ่งเข้าสู่ราศีมิถุนมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาลาภยศเกียรติยศชื่อเสียงจะก่อเกิดค่ะด้วยความขยันขันแข็งความพยายามความมุ่งมานะของตัวคุณจะทำให้คุณได้รับกับผลผลิตถ้าเปรียบเป็นต้นไม้นะคะก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้เด็ดดอกจะได้เด็ดผลกันเลยทีเดียวค่ะ ในวันที่ 27 สิงหาคม ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะของดวงชะตาได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์สถิตอยู่ในเรือนกดุมภะค่ะงานที่ทำอยู่จะก่อเกิดลาภผลทางการเงินที่ดีให้กับตัวคุณในระยะปลายเดือนนะคะจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์มีความสบายอกสบายใจในหลายๆด้านค่ะสมัยก็มองว่าโดยภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นจะมีความราบรื่นจากเดิมที่เคยติดขัดก็จะหาทางออกทางแก้ได้ ในด้านการงาน ดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์และถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของชาวสิงห์ได้สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ค่ะสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณสมัยก็มองว่าคุณจะมีข่าวดีเรื่องการทำงานด้วยความขยันขันแข็งของตัวคุณจะนำมาซึ่งความสำเร็จจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์มีไฟมีพลังงานที่ดีในการกระทำสิ่งต่างๆมากมายค่ะใครที่อยู่ในช่วงหางานก็จะมีทิศทางมีโอกาสที่จะถูกเรียกสัมภาษณ์หรือใครที่มีงานทำอยู่แล้วก็จะเป็นช่วงที่ตัวคุณได้รับการโปรโมทได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับคำชมเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นสามารถสร้างผลงานชิ้นใหญ่สร้างผลงานชิ้นโบแดงได้เลยค่ะหรือชาวสิงห์ท่านใดที่เป็นหัวหน้างานเป็นเจ้านายเป็นผู้บังคับบัญชาคุณก็จะมีลูกน้องมีบริวารมีคนรอบข้างที่คอยเกื้อกูลส่งเสริมผลักดันหากมีลูกน้องนะคะลูกน้องก็จะเป็นไม้เป็นมือช่วยเหลือคุณคอยเกื้อกูลคุณอย่างเต็มที่หากมีเพื่อนร่วมงานหากมีการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มระยะนี้ก็จะเจอกับทีมที่เก่งทีมที่แข็งแกร่งเจอกับกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียหรือสื่อออนไลน์หรือแม้แต่กระทั่งทำงานเกี่ยวข้องกับการขนส่งหรือการเดินทางไกล สมัยมองว่าในระยะนี้ค่อนข้างที่จะมีความราบรื่นดีนะคะแต่งานค่อนข้างยุ่งและงานค่อนข้างเยอะค่ะหากชาวลัคนาราศีสิงห์บริหารจัดการไม่ดีจัดเรียงลำดับความสำคัญไม่ถูกต้องก็อาจจะทำให้คุณทำงานไม่ทันเกิดปัญหาเกิดการติดขัดในด้านต่างๆก็เป็นไปได้และถ้ายิ่งชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดมีคู่แข่งมีคู่อริมีคู่เปรียบเทียบอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะเจอกับคู่แข่งที่มีความเก่งกาจพอสมควรค่ะเจอกับคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อกับตัวคุณทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในจังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตทับเนื้อทับตัวสมัยมองว่าตัวคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดเป็นอย่างมากค่ะไม่ได้ดึงดูดแค่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะยังดึงดูดในแง่มุมของการทำงานและการหาเงินดังนั้นการวางเนื้อวางตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็จัดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะต้องวางตัวให้ดีต้องพูดเจรจาให้ถูกกาลเทศะการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ต้องทำให้เหมาะสมไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปประจบประแจงหรือเอาใจใครนะคะเพียงแต่คุณต้องแสดงความมั่นใจในตัวเองออกมาและพยายามทำตัวเป็นฟองน้ำซึมซับสิ่งต่างๆเข้ามาอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วค่ะ หากชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ทำธุรกิจทำการค้าการขายนะคะจังหวะดาวค่อนข้างที่จะเอื้อประโยชน์ต่อตัวคุณส่งผลทำให้คุณมีความคล่องตัวในด้านการค้าการขายหมุนเงินได้คล่องขึ้นมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหม่หรือได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ารายเก่าส่งผลทำให้ธุรกิจการค้าของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีความคล่องตัวเป็นอย่างมาก ในด้านการเงินดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีสิงห์ยังโคจรสถิตอยู่ที่เรือนวินาศของดวงชะตาและเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระพุธนั้นโคจรวิปริตค่ะโคจรพักองศาอยู่ในเรือนวินาศประกอบกันกับช่วงครึ่งเดือนแรกที่ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นยังโคจรสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาสมัยก็มองว่าในระยะครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องรอบคอบให้ดีเกี่ยวกับด้านการใช้จ่ายนะคะมันจะมีเหตุจำเป็นหลากหลายประการเข้ามารุมเร้าทำให้คุณต้องจ่ายเงินยิบย่อยค่ะ มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปในหลายๆทางบางคนใช้จ่ายเงินไปกับการเข้าสังคมใช้จ่ายเงินไปกับภาระต่างๆภายในบ้านใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการทำงานหรือบางคนใช้จ่ายเงินไปกับกิเลสตัณหาความอยากได้อยากมีของตัวคุณเองค่ะ ยิ่งดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีความลุ่มหลงบางสิ่งบางอย่างหรือมีความหลงไหลในของบางชิ้นบางประการมากเป็นพิเศษทำให้คุณต้องไปจัดหาซื้อมาสุดท้ายซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์หรือไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรให้กับตัวคุณค่ะ ลักษณะแบบนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องเสียเงินมาแล้วนักต่อนักนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะใช้จ่ายเงินอะไรสมัยก็อยากจะให้คุณฉุกคิดสักนิดหนึ่งค่ะว่ามันมีความจำเป็นต่อตัวคุณมากหรือไม่หากไม่ก็อย่าเพิ่งใช้จ่ายอย่าเพิ่งซื้อมันค่ะแต่ถ้ามันเป็นความจำเป็นต้องกินต้องอยู่ต้องใช้หรือต้องเอามาร่วมในการเรียนร่วมในการทำงานสมัยมองว่าก็ไม่เสียหายอะไรนะคะดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับจิตใจและขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวคุณค่ะ แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมปี 2567 ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวก็จะโคจรเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีสมัยมองว่าในระยะครึ่งเดือนหลังนะคะการเงินการทองจะค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้นค่ะจากเดิมหากท่านใดที่เคยมีปัญหาติดขัดหมุนเงินไม่ทันชักหน้าไม่ถึงหลังคุณก็จะเริ่มหาทางออกทางแก้ได้หรือเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์สามารถที่จะพูดขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้ค่ะหากคุณกำลังดำเนินเรื่องในการขอหยิบยืมขอกู้จากธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆการดำเนินเอกสารการจัดการเรื่องราวต่างๆก็จะมีมุมและทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะอย่างที่สมัยได้บอกไปว่าดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนกดุมภะยังโคจรสถิตถอยหลังอยู่ในเรือนวินาศช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ควรที่จะไว้เนื้อเชื่อใจใครค่ะและถ้าหากต้องมีการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาหรือค้ำประกันเรื่องต่างๆก็ขอให้คุณอ่านรายละเอียดให้ดีอ่านให้ถี่ถ้วนถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะแต่ถ้าปฏิเสธไม่ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ต้องศึกษาดูรายละเอียดให้ดีค่ะว่าคุณควรไหมที่จะต้องไปเซ็นเอกสารเหล่านั้นหรือคุณไปค้ำประกันให้ใครเขามีเครดิตเป็นอย่างไรต้องเช็คให้ละเอียดกันสักหน่อยค่ะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ดาวพระราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้สถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาค่ะสมัยก็มองว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านที่มีคู่อาจจะมีความทุกข์ใจอาจจะมีความเหนื่อยใจเกิดขึ้นค่ะทำให้คุณและคู่มีความหวาดระแวงต่อกันไม่ไว้ใจกันต้องพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีนะคะไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่คุณเอาเรื่องเก่าๆกลับมาทะเลาะหรือคู่ของคุณไปขุดคุยเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในอดีตมาเป็นปัญหาคุณต้องแยกแยะให้ดีนะคะเรื่องใดที่มันเกิดขึ้นไปแล้วมันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้แล้วค่ะหากคุณไม่ประคับประคองความสัมพันธ์ของตัวเองให้ดีมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะได้จบความสัมพันธ์ได้ยุติได้เลิกราแต่สำหรับบางคู่นะคะก็อาจจะไม่ถึงขั้นทะเลาะหรือยุติความสัมพันธ์ค่ะแต่มีเหตุจำเป็นบางอย่างที่ทำให้คุณและคู่ต้องห่างเหินห่างไกลกัน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลของการทำงาน อย่างเช่นการไปอบรมไปสัมมนาต่างจังหวัด 3-4 วันประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องดูด้วยค่ะว่า เรื่องราวที่ทำให้คุณและคู่ต้องห่างเหินห่างไกลกันนั้น มันมีต้นเหตุมาจากอะไรสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านที่โสดอยู่นะคะ หากมีคนใหม่ๆเข้ามาจีบมาชอบ สิ่งที่สมัยอยากจะเตือนไว้ก็คือ ให้คุณเช็คสถานะของคนที่เข้ามาให้ดีค่ะ เขาอาจจะไม่ได้โสดจริง เขาอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือเปล่า และชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องควรเผื่อใจไว้ด้วยค่ะ อย่าเพิ่งให้ใจใครไปแบบเต็มร้อย มันอาจจะทำให้คุณเสียใจได้ในภายหลัง ในด้านสุขภาพและอุบัติเหตุสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นดาวพระพฤหัสบดี ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของดวงชะตาค่ะ ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภร่วมกันกับดาวมฤตยู ในช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ไม่ควรที่จะประมาทในเรื่องของสุขภาพ หากมีอาการเล็กๆน้อยๆก็ไม่ควรชะล่าใจค่ะ รีบพบแพทย์รีบปรึกษาแพทย์จะดีที่สุด และชาวลัคนาราศีสิงห์คะจะมีจังหวะหลังจากนี้ที่ดาวพระพฤหัสจะเริ่มโคจรวิปริตโคจรพักองศา ในช่วงนั้นอาจจะทำให้คุณเจ็บไข้ไม่สบายได้ ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ควรที่จะวางแผนการดูแลตัวเองตั้งแต่ปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อที่จะไม่เป็นภาระให้กับคนอื่นในระยะต่อมา ส่วนเรื่องราวของอุบัติเหตุและความเสียหายในด้านต่างๆ ดวงดาวก็ยังมีโคจรสถิตอยู่ในเรือนวินาศนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องระมัดระวังการทะเลาะการขัดแย้ง ที่อาจจะนำมาซึ่งการลงไม้ลงมือการทำร้ายร่างกายกัน ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังให้มาก รวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ สายไฟเก่าๆถ้ามันชำรุดเสียหายแล้วก็อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงและแก้ไขค่ะ เพื่อความไม่ประมาทนั่นเอง และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยอยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยค่ะ สิ่งใดที่ดีก็ขอให้น้อมรับเอาไว้ สิ่งใดที่ต้องระมัดระวังก็ขอให้คุณเตรียมรับมือวางแผนและไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ